สวัสดีครับกลับมาพบกับบอยอีกครั้งครับสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับที่ติดตามช่องของบอยอยู่นะครับและลูกค้าใหม่ที่กำลังเข้ามาชมนะครับวันนี้ครับบอยนำรถ Ford Ranger รุ่น XL+ Sport นะครับเป็นรุ่น cab นะครับสีบรอนซ์เงินนะครับราคาขายนะวันนี้อยู่ที่ 692,000 บาทนะครับมาให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับแล้วก็ แต่งชุดแต่งให้ลูกค้าด้วยนะครับแล้วก็มีโปรพิเศษด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าโปรพิเศษแล้วก็ชุดแต่งเป็นอะไรบ้างนะครับเชิญครับผม ก็เริ่มจากด้านหน้านะครับตัวนี้นะครับ ตัวของสกู๊ปด้านบนนะครับเป็นสกู๊ป ทรงฟิตนะครับโลโก้แรดตรงนี้จะเป็นสีบอยทำเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับเพื่อให้เข้ากับสีตัวรถนะครับแล้วก็ตัดเป็นสีดำด้านนะครับเพื่อให้ match กันนะครับแล้วก็จะมีสติ๊กเกอร์ด้านบนคำว่า Ranger นะครับส่วนด้านหน้าเนี่ยนะครับต้องบอกว่ายกใหม่ทั้งชุดเลยนะครับเป็นชุด F-150 นะครับ Spider นะครับตัวหนังสือคำว่า Ford เนี่ยจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับแล้วก็ตัดกับสีดำด้านนะครับแล้วก็จะมีไฟ LED 3 จุดนะครับผม แล้วก็ในส่วนของ ตัวของกันชนหน้าเนี่ยบอยไอตัว F-150 เนี่ยก็จะใส่ตัว LED นะครับเป็นไฟหรี่ให้นะครับแล้วก็จะมีพื้นหลังเนี่ยเป็นสีดำเงานะครับแล้วก็มีไฟตัดหมอกนะครับ มาให้ด้วยนะครับบอยแต่งให้ด้วยนะครับด้านหน้าก็ไฟหน้าเนี่ยก็ใส่ตัวครอบนะครับครอบไฟหน้าให้ด้วยนะครับเรียกว่าชุดหน้าเนี่ยหล่อมากๆเลยนะครับสำหรับสีบรอนซ์คันนี้นะครับมาดูด้านข้างกันบ้างนะครับด้านข้างเนี่ยก็จะใส่คิ้วล้อขนาด 6 นิ้วนะครับตัวนี้ เป็นแบบเว้านะครับเพิ่มลูกเล่นให้กับตัวของคิ้วล้อนะครับแล้วก็ไม่มีการเจาะตัวถังรถลูกค้าแต่อย่างใดนะครับส่วนล้อนะครับตอนนี้ก็เปลี่ยนใหม่ให้ด้วยนะครับล้อเป็นล้อขอบ 16 นะครับผมใส่คู่กับยางดอกไม้นะครับยางก็จะเป็นยาง Monster AT3 นะครับผม ซีรีส์ยางก็อยู่ที่ 265 นะครับ 70 R16 นะครับก็เรียกว่าเป็น รุ่นยอดนิยมของตัว Ranger ของเราเลยนะครับ ด้านข้างเองนะครับบอยก็ติดฟิล์มนะครับฟิล์มให้แล้วก็กันสาดนะครับ4ชิ้นพร้อมกับตัวของเราหลังคานะครับมาให้เลยนะครับส่วนของด้านท้ายนะครับก็จะมี ในส่วนของ ครอบฝาถังน้ำมันนะครับ roll bar เหล็กแขนยาวนะครับสายออฟโรดใส่ให้แน่นอนครับสติ๊กเกอร์สาดโคลนนะครับผมแล้วก็ตัวของ กันชนท้ายเหล็กนะครับพร้อมห่วงลากสีแดงนะครับตัวนี้แล้วก็จะมี ในส่วนของ เบ้ารองมือปลายดาบนะครับตัวนี้มาให้เลยนะครับก็เรียกว่าราคาเท่านี้นะครับ 692,000 บาทนะครับโปรโมชั่นนะครับออกรถเพียง 29,000 นะครับผ่อนเดือนละ 9,000 กว่าบาทแค่นั้นเองนะครับสำหรับถ้าใครสนใจก็สามารถโทรติดต่อบอยได้นะครับเบอร์บอยก็ 086 นะครับ 3232518 นะครับหรือ ID Line บอยก็ sirimongkol นะครับตอนนี้บอยขอตัวลาไปก่อนครับฝนตกเดี๋ยวจะนำรถส่งลูกค้าด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ